สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ School Tennis นะครับในเรื่องของกติกาเทนนิส เพื่อนๆนะครับอาจจะ ติดตามในเรื่องของกติกาเทนนิสบ้างนะครับแต่ว่า ในปี 2568 นี้นะครับก็ได้มีกติกา ปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็มีเพิ่มเติมนะครับ โดยวันนี้นะครับเรา จะมานำเสนอนะครับในเรื่องของ การสอนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับในปี 2568 นี้นะครับทางองค์กรเทนนิสโลกนะครับก็ได้อนุญาตนะครับให้เปิดในการ สอนผู้เล่นนะครับในขณะที่ทำการแข่งขันได้แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ยังมีเรื่องของกติกา ในการสอนอยู่นะครับว่าสอนได้เมื่อไหร่และสอนอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็จะวันนี้นะครับจะมาพูดในเรื่องของการสอนแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็ อธิบายให้กับทางผู้ชมทราบนะครับว่าการสอนนั้นสอนได้อย่างไรนะครับ ในกรณีที่ การสอนนะครับโดยปัจจุบันนะครับก็ เปิดให้สอนได้แล้วนะครับในประเภททั่วไปนะครับหรืออาชีพนะครับแล้วก็ในประเภทเยาวชนนะครับ รวมถึงในกีฬาประเภทเทนนิสชายหาดนะครับก็ สามารถที่จะสอนได้แล้วเช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในการสอนได้หรือไม่ได้นั้นนะครับจะต้องมี ข้อแม้นะครับก็คือ ต้องมีผู้ตัดสิน ในแมตช์นั้นถึงจะมีการสอนได้นะครับ ถ้าไม่มีผู้ตัดสินนะครับในกรณีที่ตีกันเองนั้นยังไม่อนุญาตให้มีการสอนนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นข้อแม้นะครับซึ่งในการที่จะสอนได้จะต้องมีผู้ตัดสินใน แมตช์นั้นนะครับ ครับก็ในการสอนนะครับสอนได้เมื่อไหร่นะครับก็คือ สามารถสอนได้นะครับในกรณีที่ จบแต้มนะครับในแต่ละแต้มนะครับ หลังจากจบแต้มปุ๊บเนี่ย ทางโค้ชนะครับก็สามารถที่จะ คุยกับทางไม่ใช่คุยนะฮะก็คือสามารถที่จะพูดไปกับ โดยตรงกับนักกีฬาได้เลย ในกรณีที่นักกีฬานั้นอยู่ฝั่งเดียวกันกับโค้ชนะครับ นั่นหมายความว่านะครับโค้ชสามารถที่จะพูด สื่อสารกับนักกีฬาได้โดยตรงเลยนะครับโดยในกรณีที่อยู่ฝั่งเดียวกัน นะครับและก็ต้องเป็น เคสที่ต้อง จบแต้ม ก็คือพูดง่ายๆคืออยู่ในระหว่างแต้มไม่ได้นะครับตีโต้กันอยู่อย่างนี้สอนไม่ได้นะครับต้องให้รอให้จบแต้มก่อน แล้วถึงสอนได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่นักกีฬานะครับอยู่ฝั่งตรงข้าม ของโค้ชนะครับ ถ้าเป็นเคสนี้นะครับก็สามารถสอนได้เช่นกันนะครับแต่จะไม่มีการตะโกน ไปฝั่งตรงข้ามเด็ดขาดนะครับจะใช้วิธีการคือโชว์สัญญาณมือ นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เป็นการที่จะตะโกนบอก กับทางนักกีฬานะครับ สามารถใช้สัญญาณมือได้นะครับอย่างเช่น อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับ ในกรณีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้คือสอนได้ตลอดเวลานะครับในกรณีที่จบแต้มนะครับ และ สอน ที่ในกรณีที่สอนไม่ได้ล่ะนะครับถ้าสอนไม่ได้ก็คือในกรณีที่ จบเกมนะครับ นักกีฬาเดินมานะครับ จังหวะที่เดินมานั่งพักเนี่ย สอนไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรอนะครับรอจนกว่าที่ผู้ตัดสินจะขาน time นะครับ ถ้าขาน time เสร็จปุ๊บนักกีฬาเดินออกไปปุ๊บในแดนของตัวเองเนี่ยก็สอนได้เช่นเดิมนะครับก็สามารถที่จะบอกหรือสอนกับทางนักกีฬาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่จบเกมนะครับนักกีฬาเดินมานั่งเนี่ยไม่สามารถสอนได้นะครับต้องรอจนกว่าที่ผู้ตัดสินจะขาน time นะครับ หลังจากขาน time แล้วนักกีฬาลุกไปปุ๊บเนี่ยสามารถสอนได้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับนักกีฬาจะต้องอยู่ในเวลาที่จำกัด ก็คือ ในช่วง game break นะครับนักกีฬาต้องเล่นภายใน30วินาทีแต่ถ้าเป็นช่วงระหว่าง point นักกีฬาต้องเล่นภายใน25วินาที ครับ ในกรณีที่เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับถ้าเป็นฝ่ายรับเนี่ยฝ่ายรับจะต้องเล่นตามจังหวะฝ่ายเสิร์ฟอยู่แล้วนะครับฝ่ายรับจะไม่มี เรื่องของเวลานะครับจะต้องเล่นตามจังหวะของฝ่ายเสิร์ฟในกรณีที่ฝ่ายเสิร์ฟพร้อมฝ่ายรับก็ต้องพร้อมด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ อย่างไรได้อีกสอนในกรณีที่ คู่ต่อสู้นะครับ ขอ หมอหรือขอนักกายภาพลงสนามนะครับ ถ้าในกรณีนี้นะครับ นักกีฬาฝ่ายตรงข้ามสามารถที่จะเดินไปหาโค้ชแล้วก็สอนได้นะครับในกรณีที่คู่ต่อสู้ขอหมอนะครับ หรือ นักกีฬาคู่ต่อสู้เข้าห้องน้ำนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถที่จะ สอนได้เช่นกันก็เดินไปหาโค้ชนะครับแล้วก็ทำการสอนได้นะครับ ในลักษณะนี้เนี่ยก็คือ สอนได้นะครับแต่ต้องรอดูจังหวะว่า คู่ต่อสู้นั้นมีการขอหมอไหมหรือคู่ต่อสู้นั้นขอเข้าห้องน้ำไหมนะครับถ้าลักษณะนี้สอนได้เลยนะครับ โค้ชนะครับจะไม่มีการที่จะเดินตามนักกีฬานะครับ เดินไปเดี๋ยว ฝั่งตรงข้ามเดินไปอยู่ฝั่งตรงข้ามพอเปลี่ยนแดนอยู่ฝั่งนี้เดินกลับมาอีกไม่ได้นะครับโค้ช ถ้าอยู่จุดไหนแล้วก็อยู่จุดนั้นตลอดนะครับ จะไม่มีการเดินตามนักกีฬาเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ในกรณีที่สอนได้อีกก็คือในกรณีที่มีการหยุดการแข่งขันเช่น มีเหตุการณ์ยกตัวอย่างเช่นมีควัน นะครับ มีเผาไฟ ทำให้ควันเข้ามา ในสนามนะครับทำให้การแข่งขันต้องเบรกชั่วขณะ นะครับอย่างนี้สอนได้นะครับในกรณีที่มีการหยุดการแข่งขันชั่วคราว นะครับโดยที่นักกีฬายังอยู่ในสนามก็ สามารถสอนได้นะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับการโคชชิ่งนะครับหรือการสอน คร่าวๆนะครับแล้วก็ อาจน่าจะมีประโยชน์กับทางโค้ชแล้วก็ นักกีฬาไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ